สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขาตอนนี้ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มี เอ่อ ราศีกรกฎ เมถุน ตุล กุม เอ่อ คนเนี้ยเขาเป็นคน เอ่อ มีราศีธนูด้วยนะ มีราศีธนูด้วยนะคะ เอ่อ เขาเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์ เป็นคนมีจินตนาการ ช่างคิดช่างฝัน แล้วก็ชอบทำอะไรหลายๆอย่าง คือประมาณว่าทำอย่างเดียวไม่ ไม่ค่อยได้อะค่ะ คือในหัวเขาอะจะมีแผนมีอะไรผุดขึ้นมาอยู่ตลอด แล้วก็อยากทำนู่นอยากทำนี่ อาจจะ คือ คือต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกัน คล้ายๆ คล้ายๆมีความไฮเปอร์อยู่ในตัวนิดๆอะ เออ ถ้าทำอย่างเดียวอะ มัน มันสบายเกินไป มันว่างเกินไป อยู่ไม่ได้ <laughs> จะต้องแบบว่าดิ้นรนหานู่นหานี่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ทำอาชีพหนึ่งอย่างอะ เขาอาจจะมีอาชีพหลัก อ่ะ หนึ่งอาชีพ แล้วก็มีอาชีพรอง อาชีพเสริมอะไรต่างๆเนี่ย คือทำเพิ่ม เพราะว่าอย่างเดียวไม่ ไม่พอสำหรับเขานะคะ อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ในที่นี้หมายความว่าเขาจะเบื่อ เขาจะแบบว่ารู้สึก เอ่อ มันว่างเกินไปอะไรเงี้ย ไม่ชอบ แล้วเขาก็ชอบ เอ่อ การที่ได้ทำอะไรที่มันท้าทาย หรือว่าได้ เอ่อ ได้ใช้ความสามารถอะ เหมือนเป็นคนดิ้นรนหาความยากลำบากนะ คือ คือไม่ชอบอยู่แบบสบายๆอะค่ะ ชอบ ชอบดิ้นรน ชอบหางานให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ชอบเดินทางอ่ะ คือถ้าว่างอาจจะต้องออกเดินทางไปนู่นไปนี่ หรืองานของเขาอ่ะ เขาอาจจะชอบทำงานที่แบบไม่ไม่อยู่กับที่ คือต้องมีการเดินทาง มีการแบบ ออกไปพบปะผู้คนหรือไปทำอะไรต่างๆ ได้ challenge ตัวเอง คือไม่ชอบทำงานอยู่ในออฟฟิศนิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบงานที่มันมี pattern มีแบบแผน ซ้ำซากจำเจแบบเนี้ย เออ จะไม่ค่อยชอบนะคะ แล้วมันก็จะไม่ค่อยท้าทายความสามารถ ดวงเขาอ่ะมันเป็นดวงที่มันต้องใช้แรง ใช้แรงกายแรงใจ เป็นคนที่ เอ่อ ต้องทุ่มเทอ่ะ เออ ดวงไม่สบายอ่ะ ไม่ไม่ใช่ดวงแบบนั่งกินนอนกินสบายสบาย คือไม่ได้หมายความว่าเขายากจนข้นแค้นอะไรนะ ต่อให้เขามีเงิน ต่อให้เขาร่ำรวยแล้วอ่ะ ดวงเขาก็เป็นแบบเนี้ย คือเขาก็จะยังดิ้นรน <laughs> ต้องทำงานอยู่ดีอะค่ะ ต้องหาอะไรทำอยู่ดีอะ เพราะเขาเป็นแบบนี้ แต่คนคนนี้ ค่อนข้างเจียเอ่อที่จะอ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟนะคะ มีความอ่อนไหวอยู่ในตัว มีความเซนซิทีฟอยู่ในตัว อืม แต่ว่าเวลา เอ่อ มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไม่พอใจอะไรโกรธอะไร เขาจะไม่ค่อยพูด เขาจะนิ่ง เขาจะเก็บเอาไว้ แล้วก็ เอ่อ ปล่อยให้มันผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย บาง บางเรื่องเล็กๆน้อยๆอะปล่อยผ่านได้ แต่บางเรื่อง ไม่พูดก็ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้สึกนะ คือแค่อาจจะไม่ไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากปะทะ ไม่อยากจะที่จะทำให้เสียบรรยากาศ ไม่อยากจะรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแค่แบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย ต้อง ต้อง ต้องคอยดูอาการเขาเอง อันนี้เป็นลักษณะของของเขานะคะ ทีนี้ตอนนี้คนคนนี้เป็นยังไงบ้างชีวิตของเขาช่วงนี้ โอเค คือถ้าตอนนี้คุณกับเขากำลัง ขอขอแบ่งเป็นสองอย่างนะ ถ้าในกรณีที่คุณกับเขาอ่ะ คบหากันอยู่หรือคุยคุยกันอยู่ เขากำลัง in love กับคุณ คือมันเป็น เป็นความรู้สึกที่ เอ่อ ตอนแรกอ่ะ เหมือนเขาเองก็ไม่ได้ ไม่ได้ คิดอะไรมาก ก็คบคบคุยคุยไปเรื่อยๆ ทำความรู้จักหรือว่า อ่า อาจจะ ไม่ไม่ได้โฟกัสมากอะค่ะ คือไม่ได้ไม่ได้ลุ่มหลง ไม่ได้คิดว่า เอ้ย ต้องคนนี้แน่นอนเป็นตัวจริง จะจริงจังจริงใจอะไรกับคนนี้ คือ คือไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้น แค่คุยคุยไป แค่รู้สึกดี แค่รู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่ๆอะ ไอ้การที่คุณกับเขาอะได้ได้สานสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆอะ อยู่ๆมันมีอะไรที่ไปสะกิดใจเขา คุณ คุณโดนใจเขาอะเรียกว่าตรงสเปคหรือว่าคุณอาจจะทำอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปอะความรู้สึกมันแบบมันล้นใจ จากที่ก็ชอบเฉยๆรู้สึกดีเฉยๆแค่อยากคุยด้วยอยากรู้จักอยากอยู่ใกล้ธรรมดาไม่ได้คิดอะไรมากมันกลายเป็นความมันเหมือนตกหลุมรัก เออตกหลุมรักแบบไม่ได้ตั้งใจ แบบไม่ได้ตั้งตัวด้วยตอนแรกอาจจะแบบไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับคุณด้วยซ้ำแต่ว่าอยู่อยู่ อยู่อยู่มันมันมันเกิดมีความรู้สึกแบบหืม ทำไม ทำไมวันนี้ดูสวยจังทำไมวันนี้ดูหล่อจังทำไมเฮ้ยเขาน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างของคุณที่มันไปโดนใจเขาว่าแบบเฮ้ยคนนี้แหละคนนี้แหละใช่เลยคนนี้เลยอยากอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเป็นแบบนี้นะเขาอ่ะมีความคิดที่ว่า เขาจริงจัง เขาเขาเริ่มเขาเริ่มคิดจริงจังกับคุณมากขึ้น เริ่มชัดเจนกับคุณมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ต้องการคนอื่นเลย คือ ตอนแรกเนี่ยอาจจะแบบด้วยความเป็นคนมีเสน่ห์ของเขาเป็นคนที่อ่ะ อาจจะมีคนเข้าหาเขาก็อาจจะคุยกับคนนู้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยยังไม่อ่ะยังไม่ได้จริงจังไงตอนแรกยังไม่ได้คิดว่าเอ้ยจะต้องเป็นคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ย รู้สึกไม่อยากคุยกับคนอื่นเลย ไม่อยากที่จะสนใจใคร ไม่ใช่ไม่อยากสนใจใครคือไม่สนใจเลยต่อให้มีคนมาแบบมายืนเรียงกันอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ในหัวเขาก็คือคิดถึงแต่คุณนึกถึงแต่คุณ อ่าแบบนั้นเลยนะคะอันเนี้ยอันนี้กรณีที่คุณสองคนอยู่ในความสัมพันธ์นะแต่ถ้ากรณีที่อ่าเลิกกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้วล่ะ เขา เออเรารู้สึกว่าตอนนี้เขากำลัง in love อะ ถึงได้แบ่งเป็นสองกรณีว่าถ้าถ้าเลิกกันไปแล้วแล้วคุณถามถึงคนเก่าคุณนึกถึงคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกตามตรงว่าเขาอาจจะกำลังไปตกหลุมรักคนใหม่ตกหลุมรักคนอื่น เออ อาจจะแบบเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ กำลัง in love อยู่กับคนใหม่แต่ถ้าคุณกับเขาอ่ะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ยังคบคบกันอยู่ยังคุยคุยกันอยู่ คนนั้นก็คือคุณ แบ่งเป็นสองกรณีนะเข้าใจนะ ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือที่ที่บอกว่าเออคุณกับเขาเลิกกันแล้ว คนคนคนนี้เป็นแฟนเก่าของคุณเขาก็ไปมีเส้นทางของเขาแล้วแล้วตอนนี้เขาก็กำลัง in love เรื่องราวก็เหมือนกับที่เล่ามานั่นแหละความรู้สึกเหมือนกับที่บอกไปกับในกรณีแรกเลยนะคะก็คือ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า โดนใจถูกใจแล้วก็มั่นใจว่าต้องเป็นคนคนนี้อยากคบกับคนคนนี้อยากอยากที่จะแบบ จริงจังกับคนคนนี้คนอื่นไม่เอาอ่ะคนอื่น ไม่รู้สึกสนใจละอะไรแบบเนี้ย อืม เรียกว่าเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ชอบในช่วงเวลานี้ ความรักกำลังสดใส กำลังสุกงอม กำลังเบ่งบาน ในใจเขานะคะ อันนี้เป็นสถานการณ์ภาพรวมของเขานะ เหมือนกำลังสานสัมพันธ์กันอยู่อะ เพราะฉะนั้นอะที่เราบอกว่าที่เราต้องแบ่งเป็นสองกรณี เพราะเรารู้สึกว่า เขาอะกำลังสานสัมพันธ์อยู่กับคนคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นการสานสัมพันธ์ มันต้อง มันก็คือยังยังต้องอยู่ในในความสัมพันธ์อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าคุณกับเขากำลังคุยกันอยู่กำลังคบกันอยู่ นั่นก็หมายความว่าเขาสานสัมพันธ์กับคุณ อืม มันก็เลยต้องเป็นคุณ แต่ถ้าคุณกับเขาไม่ได้คบกันอยู่ในตอนนี้ หรือห่างกันไปแล้ว ไม่ได้คุยกันนานแล้ว แสดงว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ตัวคุณ ไม่ใช่คนที่เขาชอบอ่ะ คนที่เขาตกหลุมรักอ่ะ ก็ต้องเป็นคนอื่น นะคะ เพราะไพ่มันออกมาเป็นแบบนี้ กำลังอยู่ในการสานสัมพันธ์ อืม อ่ะ ทีนี้ ขอดูหน่อยว่า แล้วเขาคิดยังไงกับคุณ อืม เนี่ย มันมีความเป็นได้เป็นไปได้สูงว่าเป็นคุณนะ คือมีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นคุณ พอถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เห็นไหม ไพ่เหมือนเดิมก็คือไพ่ Nine of Cups ที่ออกมาเมื่อกี้ อ่า Page of Swords Queen of Wands นะคะ มีความสนอกสนใจ อยากรู้จากคุณมากขึ้น สนใจชีวิตของคุณมากขึ้น สนใจความเป็นตัวตนของคุณมากขึ้น รู้สึกหลงเสน่ห์ รู้สึกชอบ เนี่ย มันก็เข้ากับที่ทำนายไปเมื่อกี้ ที่เปิดไพ่ไปเมื่อกี้ว่าเขากำลังเหมือนกับตกหลุมรักอะ่ะ มันอาจจะไม่ใช่การตกหลุมรักแบบแบบแรกพบแรกเจอ ไม่ใช่ว่าแบบเห็นหน้าปุ๊บตกหลุมรักเลยอะไรเงี้ยเหมือนในหนังเหมือนในละคร แต่ว่า พอคุยคุยกันไปแล้ว มันมันมีบางจุด มันมีบางมุมที่ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เอ่อ ตกหลุมรักคุณอะไรแบบเนี้ย ทีนี้พอพอถึงจุดนี้ปุ๊บ ความรู้สึกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมามาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ที่เขารู้สึกกับคุณคือเขาชอบคุณมาก เขาถูกใจคุณมาก เขาตกหลุมรักคุณไปแล้วนะคะ อืมเราก็ขอตีความเป็นเป็นคุณเลยแล้วกัน เพราะว่าอันนี้เป็นความรู้สึกที่ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เขารู้สึกกับคุณ <laughs> เรียกว่าตกหลุมรักแบบไม่ตั้งใจจริงๆนะ เนี่ย คือ บอกแล้วว่าตอนแรกอะไม่ได้ไม่ได้คิดจะจริงจัง เออ ไม่ได้คิดจะจริงจัง เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆเขาถึงคิดถึงแต่คุณ เขาถึงสนใจคุณ เราว่ามันเป็นอาการที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อนด้วย เขารู้สึกว้าวุ่นอะ <laughs> รู้สึกว้าวุ่นในใจอะ เขาเหมือนแบบสนใจคุณมากๆ คอยแอบส่องแอบมองคุณ แอบ คือเข้าไปส่องว่า เออ คุณ ทำอะไรในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เผื่อคุณอัพ อัพโหลดรูปลงเฟซลง ไอ จี คุณไปไหน คุณทำอะไรอยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ย ใครมาคอมเมนต์คุณบ้าง คอมเมนต์ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือดูหมดเลยอ่ะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยเป็นแบบนี้ ทำไมเขาถึงเหมือน เหมือน stalker ทำไมเขาถึงทำตัวแบบนี้ เขาก็เลยมีอาการแบบ เครียดอ่ะ เหมือน เหมือน เหมือนคนที่ทำตัวไม่ถูกอะค่ะ เนี่ยเขาจริงจังอะ เขารู้สึกว่าเขา เขาอยากจริงจังกับคุณ เขาอยากจะผูกมัดกับคุณด้วยซ้ำ อืม โอเค อันนี้เป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ ก็เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ มีอะไรจะแนะนำเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้บ้าง อุ้ย อ่ะ ไพ่กระเด็นออกมา อ่ะ โอเค ความสัมพันธ์เนี้ย คุณอาจจะมองเขาผิดไปในบางสิ่งบางอย่างนะ ต้องบอกอย่างนี้ คือ ตอนแรกเนี่ย เอ่อ คุณอาจจะไม่ค่อยไว้ใจ ไม่ค่อยเชื่อใจ ไม่ ไม่คิดว่าเขาจะจริงจังกับคุณได้ หรือว่าคุณอาจจะมองว่า เขากับคุณเนี่ยอาจจะเข้ากันไม่ได้ หรือมีอะไรที่มัน มันขัดกัน มันไม่น่าจะไปกันได้ แต่ลองให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ดู บางทีเนี่ย คุณอาจจะได้รู้จักเขามากขึ้น พอคุณรู้จักเขามากขึ้นปุ๊บ คุณอาจจะรู้ว่าคุณกับเขาอะเข้ากันได้ มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวของคนคนนี้นะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วอ่ะ คุณสองคนอ่ะมีเคมีที่เข้ากันอยู่นะ แค่อาจจะต้องค้นให้เจอ อาจจะต้องใช้เวลา คือนึกออกไหมว่าคนเราอ่ะ แรกๆที่เจอกันอ่ะ มันจะยังมีกักกักกันอยู่ มันจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะเต็มที่ แต่พอรู้จักกันไปมากขึ้นมากขึ้นอ่ะ จะได้รู้จักรู้ใจ รู้ตัวตนของกันและกันมากขึ้น อะไรที่เคยปิดบัง อะไรที่เคย เอ่อ ไม่เคยบอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะค่อยๆหลุดมาเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะรู้ว่า เออ ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ไม่เสียหาย ให้โอกาส ถือว่าเป็นการให้โอกาสเขา ให้โอกาสตัวคุณเองด้วย ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ มีความเคมี มีความดึงดูดเข้าหากัน เพราะฉะนั้น ลองเปิดใจดูนะคะ บางคนบางครั้งคุณอาจจะกลัว คุณอาจจะกังวล คุณอาจจะคิดว่าเขามีลับลมคมใน เขาดูไม่จริงใจ เขาดูไม่จริงจัง เขาดูเจ้าชู้ เขาดูแบบ หล่อแหละดูเล่นๆกับคุณอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาหวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า หรือเขาคิดอะไรที่ ไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คิดจะมาหลอกคุณหรือเปล่า ลองดู ลองเปิดใจดู แต่อันเนี้ยเราก็ไม่ได้บังคับนะ ถ้าคุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่ไม่ชอบ ไม่พอใจ คุณไม่อยากเปิดใจ อันนี้ก็เรื่องของคุณเหมือนกันนะคะ แค่ไพ่ก็บอกเป็นแนวโน้มเฉยๆ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร นั่นก็สิทธิ์ของคุณ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ